สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปขนดินขุยไผ่กันนะคะ พอดีหนูจะปลูกต้นไม้ค่ะ ต้องมีดินขุยไผ่แกบแล้วก็แกบดำเดี๋ยวเราไปขนดินขุยไผ่กันค่ะ เร็ว ไปไหวไหม นี่เจ็บขานะคะ <laughs> เจ็บขาก็ยังตามมา บอกให้อยู่บ้าน ค่ะเดี๋ยวเราจะก่อไฟไล่ยุงก่อนนะคะ ยุงเยอะมาก เรามาก่อไฟไล่ยุงกันนะคะ เราจะเอาอันนี้ โอ้โห ไม้ก่อไฟ นี่ได้ไหม อากาศดิ ก่อไฟค่ะ ค่ะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกมันก็จะติดยากหน่อย เราก่อไฟเพื่อไล่ยุงไล่แมลงนะคะ พอให้มันมีควันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะขนดินจากตรงแถวๆนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ละ ประมาณนี้ยุงก็หนีแล้วค่ะ <laughs> ติดแล้ว เราจะเอาเฉพาะหน้าดินนะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ เป็นการประหยัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมดินเอง ที่บ้านทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยหมักอะไรเราก็ทำเองนะคะ ประหยัดค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วย ค่ะในส่วนของกิ่งไม้เราเก็บออกก็ได้นะคะ ปีนี้ไฟไหม้แล้วนะคะ ไฟไหม้ป่ามาครั้งหนึ่งละ แล้วก็ใบไม้ที่ทับถมกันนะคะ มันก็ไหม้นะคะ พอไหม้เราก็ได้โพแทสเซียมค่ะ <laughs> ได้เพิ่มมาอีก ได้ประโยชน์เพิ่มมาอีก ขยับไปหน่อย นี่จะมานอนทับอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เจ็บขาค่ะ บอกให้อยู่ โอ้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 บอกให้อยู่บ้านก็ไม่ยอมอยู่นะคะ ไม่รู้มาช่วยหรือมาเป็นภาระ อ่ะเดี๋ยวเว้นที่ไว้ให้นะคะ ค่ะเวลานี้บ่าย 2 กว่าแล้วนะคะ ร้อนมาก เหงื่อหนูนี่ท่วมเลยนะคะ ผมเปียกหมดละ เดี๋ยวได้มาแล้วก็มาโกยใส่ถุงกระสอบนะคะ มันก็จะหนักหน่อยค่ะ <laughs> เพราะฝนเพิ่งตก มันก็จะหนักหน่อยนะ ฝนเพิ่งตก ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ได้ละ2ถุงเท่านี้พอนะคะเดี๋ยวยกไม่ไหว หนัก ถุงที่3ค่ะ กะจะเอาให้ได้วันละ10วันละ10กระสอบนะคะ วันละ10กระสอบเดือนหนึ่งก็300กระสอบเนาะ <laughs> ไม่ตกเลขนะ เราก็กระทุ้งมันหน่อยนะคะ ทุ้งมันหน่อย โอ้ หนักนะคะหนักไม่ใช่เล่น โอเคค่ะ กี่กระสอบละ 1 2 3 4 5 6 7 7กระสอบแล้วนะคะ เป็นสิคะ ช่วยงาน ตั้งใจช่วยงานมากนะคะ สลบสลายค่ะอากาศดีเย็นสบาย โอ้ย ขอทางหน่อยค่ะ อึ๊บ นี่นะคะ เราจะลากรวมไว้ตรงนี้นะคะ เราจะออกกลับบ้านไปรอบนึงก่อนนะคะ ดูอาการเขานะคะ ร้อนมากนะคะตอนนี้ ค่ะเดี๋ยวเราจะขนกลับไปที่บ้านกันนะคะ นี่รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ หมดแรงพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเราได้ดินขุยไผ่แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาแกบดำกันนะคะ เราจะไปขนแกบดำด้วยมอไซค์คันนี้นะคะ มอไซค์คู่ใจ นี่นะคะ เราก็ผูกติดกับมอไซค์ ไปกันค่ะ
จะเรียกเอาแกนใหญ่ๆไหม
ทั้งหมดซาวแก่นนะคะภาษาไทยคือ
เอาแกน 300
ทั้งหมด20กระสอบกระสอบละ15 บาท
ได้10 กระสอบ 15 300
เป็น300นะคะ 300เจ้า
ครับ
นะเราจะจ่ายตังค์ให้เฮียเขานะคะ
<laughs> แล้วไปปลูกอย่างผักกาดนะ
โอเค อันนี้ของเฮีย เอาไปย่าปุ๋ยย่าอย่างเอี้ยเจ้า
ปุ๋ยมักเลย
ตอนนี้60เนาะ
ครับ
70 80 90นี่90หรือยังคะเราแค่กระปุกมานะคะเนี่ย
<laughs>
แค่กระปุกมา
กระปุกหมดเลยกัน
ว่ะ 5 10
3 60 7 8
9
8
10เนาะอันนี้ของน้องกะ
เอาไปเลย
<laughs> นี่นะคะจ่ายเกิน50สตางค์ลุงบอกไม่เอา
90 เอาเก่งใส่แล้วเก่งงามๆเลย
ค่ะเราไปขนกระสอบกันเจ้าขอบคุณค่ะ
เก่งน้อยเอามาเหมาะเอาแก่น เขียวๆก็ได้
เราสั่งไว้20กระสอบ20กระสอบก็300นะคะเมื่อกี้จ่าย อันนี้เราจะใส่ไปกี่กระสอบนะ9กระสอบ
9กระสอบ
ปุ๊บ
แต่บนหนึ่งสอบมันจะดี
อันนี้8แล้วใช่ไหมคะ
แต่ละ
เนี่ยค่ะคุมงาน
มัน3 3 4 5 6
เราจะใส่ไป 9กระสอบ
7 3 4 5 6 7 8ลูก
อีกหนึ่งลูก
วางบน
ต้องแข็งแรง
วางบนได้เหรอ วางบนได้
ถึกนะคะ นี่ค่ะ
เชือกมัดอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเชือกมัดนะคะ ค่ะ
มันก็ตก
นี่นะคะกำลังจะถามลุงเขาเรื่องเก็บภาษีต้มเหล้านะคะ
อืม
ลุงบอกว่าเดือนละเท่าไหร่นะคะ
มันละหมื่น
เดือนละหมื่นปีนึงก็แสนกว่า
เออ
แล้วเราจ่ายทีเดียวไม่ได้เหรอคะเราตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าใจแล้วแต่เขามาเขาก็มาเก็บตังค์เขาก็กลับไป
อ๋อค่ะนี่นะคะ
ถ้าเราไม่เก็บเราก็
ที่นี่ต้มเหล้านะคะแล้วก็ตอนนี้แกบเนี่ยมีคนเอาไปปลูกกระท่อมกันก็เยอะนะคะ
อืม
เยอะมากเลยค่ะ
อืม
ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ก็ดีนะ
ไปแล้วเจ้าค่ะ
ถ้าพอกับมาเอาแหมเนาะ
เจ้า ค่ะนี่ก็คือแกบดำที่เราขนมาวันนี้นะคะเราจะเอาที่เหลือเนี่ยมาโยนใส่ไว้ตรงนี้นะคะเรียงให้เป็นระเบียบ นี่ก็ประมาณ20กว่ากระสอบนะคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ย สุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ แกบดำที่ขนวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปขนเก็บดิบกันต่อนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาแกบดิบข้างในกันนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงสีข้าวนะคะ เราก็มาเอาแกบตรงนี้เขาให้ฟรีนะคะเราจะเอาจากตรงนี้แหละค่ะ นี่เลยนะคะภารกิจของเรา ที่โรงสีข้าวที่นี่นะคะ คือถ้ามาสีข้าวเนี่ยเขาคิดปี๊บละ5 บาทค่ะแต่ถ้าเอาลำด้วยเอาข้าวไปด้วยก็จะคิดที่ปี๊บละ7 บาท แต่ถ้าเป็นลักษณะของ เอาลำไปให้หมูให้ไก่ให้เป็ดนี้ก็จะคิดที่20 บาทนะคะ แล้วก็แกบเนี่ยเขาก็ให้ฟรีนะคะถ้าใครไวคนนั้นก็ได้นะคะแต่หนูล่ะคะ มาช้าตลอดค่ะก็เลยเก็บเศษเหลือของเขานะคะ วันนี้ก็น่าจะได้สัก2 กระสอบ3 กระสอบนะคะ ก็มาเอาเรื่อยๆนะคะ ตักไปเรื่อยๆ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ทันคนอื่นเขาเลย ไม่มีค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขามาเอาแกบนะคะ เขาก็จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาถ่านนะคะ แล้วก็บางคนก็อย่างเกษตรกรอย่างหนูเนี่ยค่ะ ก็ไปผสมดินไปใส่ผักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ มีสีข้าวแหมมือใดเจ้านี่
มันต้องแล้วแต่เข้าถ้าเขาเอาเข้ามากับสี
อันน้องก็ต้องว่าพอมันมานี่เหมือนก็แต่บัดเคยตันไผ่เลยเจ้าเนี่ย <laughs> มาตันเขาเลยอ่ะ
มันเข้ามา ฮะ นะมันมีหลายคนเขาจะมาเอา
นี่คือกำลังคุยกับลุงเขาอยู่ว่าหนูไม่เคยทันเขาเลยนะคะ <laughs> ต้องมาเก็บเศษ ลุงเขาบอกว่าบอกไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าวันไหนสีวันไหนบ้างก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะ บ้านน้องอยู่แถวนี้เดี๋ยวมาใหม่เจ้า
ได้จริงๆมาเถอะถ้ามามีก็มาตักเอาเลย
ค่ะ เจ้า ค่ะ ตอนนี้หนูจะเก็บกวาดให้เรียบเลยนะคะ ถือว่า ทำความสะอาดลงสีให้ลุงเขาด้วยนะคะ เป็นการทดแทนที่เขาให้ฟรีนะคะ แต่จริงๆแล้วคือมาไม่ทันเขานะคะ <laughs> มาไม่ทันคนอื่นนะคะ ก็ต้องกวาดเก็บนะคะ เก็บเลย เอาทุกอย่างเลยนะคะ ไม้กวาดก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> ตามสภาพ ค่ะ เดี๋ยวเรากวาดไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ จะมีข้าวที่หักด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ใต้เครื่องสีข้าวเลยนะคะ <laughs> อยู่ข้างล่างเลยไม่มีใครเข้ามากันนะคะ คือตรงเนี้ยตรงใต้เครื่องสีข้าวนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าข้าวที่หักนะคะ ปลายข้าวนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนลำละเอียดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่กันค่ะ เพราะวันนี้เราบอกแล้วว่าเราต้องเก็บให้เรียบนะคะ <laughs> ค่ะ เราก็จะ ไปเรื่อยๆนะคะ ฝุ่นมันก็จะคุ้งหน่อยนะคะ เหลือนิดนึงนะคะ เสียดาย ไหนๆก็มาแล้วค่ะ ไหนๆก็มุดมาแล้ว วันนี้เราได้3กระสอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อย ทยอยมาเอาเรื่อยๆนะคะ เอาไม่ทันคนอื่นก็ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าเราก็มาเก็บเศษแบบนี้อีก <laughs> ต้องมัดให้แน่นๆนะ มัดให้แน่น แต่ว่าให้แบบแกะได้ด้วยนะคะ เวลาจะใช้ เรียบร้อยค่ะ 3 กระสอบเดี๋ยวเราขนกลับบ้านกันนะคะ กระสอบสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะขับรถกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปบอกลุงไปแล้วนะเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณลุงเขานะคะขอให้ฟรีกลับบ้านกันค่ะ